สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะเนื้อปันค่ะ ก็จะมาทำคลิปสอนประดิษฐ์นะคะ เป็นนาฬิกา แต่ว่าน้องปันอันนี้น้องปันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะประดิษฐ์ยังไง เป็นนาฬิกาแบบว่า แบบว่าเป็น
ไม่
นาฬิกาเปลี่ยนอารมณ์
ไม่ใช่เป็นอะไรนะเป็น
ใช่
กำไลกำไลเปลี่ยนอารมณ์
ใช่ ค่ะ
อ่ามัน
กำลังเปลี่ยนอารมณ์
อ่าจะเป็นหน้าจะเป็นว่าเป็นหน้าตุ๊กตาที่เราชอบแล้วก็
จะเป็นหน้า ใช่ค่ะ
เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยสามารถเปลี่ยนใบหน้า
ใช่ค่ะ
ใบหน้าก็จะมีแบบอ่ะทั้งอารมณ์ดีหัวเราะร้องไห้เสียใจอะไรเงี้ยหลายๆอารมณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ไปกัน
เริ่ม อ่ามีอะไร
อุปกรณ์นะคะก็มีกระดาษ
เออเอาอุปกรณ์ก่อนมีอะไรบ้าง
กระดาษนะคะ กระดาษแข็งก็ได้นะคะ ก็ต้องเป็นกระดาษแข็งนะคะ จะจะได้หนาๆเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็คือกรรไกรนะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยเพราะเดี๋ยวมันจะไปบาดมือ
อืม
อุปกรณ์ที่สามนะคะก็คือดินสอค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ อย่างสุดท้ายก็คือสีนะคะ เอาไว้ระบายนะคะที่เราวาดนะคะ เป็นรูปอารมณ์ต่างๆนะคะ ใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกให้ทำยังไงก่อนคะป๊าป๊า
ขั้นตอนแรก ให้วัดขนาด
วัดขนาด
นี่นี่นี่
ต้องบอกคุณผู้ชม
สองเซนสอง นะวัดขนาดให้ความหนาให้ได้สองเซนติเมตรนะครับนี่ขีดเลย
ถ้าช่วงช่วงเวลาวัดนะคะ ต้องให้ ผู้ปกครองก็สามารถช่วยได้ เพราะว่าอันนี้เรื่องการวัดมันก็ยากอยู่
สองเซนติเมตร
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
การวัดมันยากๆหน่อย
อ่าความยาว
ใครที่ว่ายังไม่ได้เรียนก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยน้องไปก็ยังไม่ได้เรียนเรื่องเซนติเมตรอะไรพวกนี้เลย
ใช่ อืม
ก็เลยก็เลย ไม่รู้ว่ามันต้องวัดยังไง <laughs> นะคะทุกคน
อ่าเราใช้มันนี่ ก็ขีดตามเส้นที่เราวัดได้
ใช่ค่ะอ่าส่วนที่เราวัดได
แต่
้
เราไม่ได้ใช้ไม่ได้เตรียมไม้บรรทัดอันยาวแบบหนึ่งฟุตนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีแบบครึ่งฟุตก็ใช้ครึ่งฟุตก็ได้แต่ว่าก็ขีดสองครั้ง
ใช่ค่ะแต่ก็
เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด
ตัดตาม
เนี่ยตามรอย ตามรอยที่เราได้วัดขนาดไว้
นี่นะคะแบบนี้เลยยาวประมาณจะต้องแต่จะบอกนะคะว่าเราไม่ต้องไปตัดอะไรก่อนนะคะ แบบว่าเราต้องใช้กระดาษแข็ง เอ โฟร์ ธรรมดาเลยนะคะ
อ่ะส่วนนี้ส่วนนี้เป็นส่วนเป็นส่วนสายรัดข้อมือ แล้วเดี๋ยวเราเราจะมาวาดรูปหน้าที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ
ที่อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่า มีอารมณ์หน้าแบบไหนที่เราต้องการก็มีอารมณ์หัวเราะเสียใจร้องไห้ สักวาดสักสี่ห้าหน้าก็ได้แล้วแต่
งั้นเดี๋ยวน้องปันจะตัดเลยนะคะทุกคน
ต้องดู อ่าอ่าฮะ
เดี๋ยวให้อาบาพูดเป็นยายไปก่อน
อ่า อ่าขณะที่น้องปันตัดอยู่ก็ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการวัดขนาดอีกชิ้นหนึ่ง ตัดขนาดตัดขนาดกระดาษให้ได้ขนาดประมาณสี่คูณสี่เซนติเมตร เพื่อจะวาดเอาเอาชิ้นส่วนเนี่ยมาทำเป็นใบหน้า
แต่เสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ่ะมาชิ้นหนึ่งนะครับ
ทุกคนค่ะน้องปันจะบอกนะคะว่าเวลาที่ตัดใช้กรรไกรหรือว่าใช้ของมีคมต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วย
ถูกต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวจะบาดมือนะคะ เพราะว่ากรรไกรนี้คมมากๆเลยนะคะ สามารถตัดไอ้แบบว่าที่ว่าเอาไว้ขอของบับเบิ้ลนะคะว่าตัดแบบว่านี่เลยแบบว่าสไลด์ไปได้เลยไม่ต้องฉับฉับฉับเลยใช่ไหมลูดลงไปได้เลยตัดแค่ฉับเดียวแล้วก็วูบไปเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ โอเคอันนี้เราได้ส่วนสายคาดไอ้สายสายอะไรนะสายคาดข้อมือไปแล้ว
อืม
ส่วนต่อไปเราก็จะมาว่าในส่วนของหน้าใบหน้าตัวการ์ตูนที่เราจะมาสอดเข้าสายเส้นนี้นะ โอเค เรามาเริ่มกัน
จะหนากว่าไหมคะหรือว่าเท่ากัน
ขนาดใหญ่กว่าค่ะ ขนาดที่ใช้คือสี่คูณสี่เซนติเมตร
อ๋อสี่คูณสี่นะคะทุกคน
อ่า สี่คูณสี่
อ๋อทุกคนมันจะประมาณนี้ทุกคนมันจะมันมันจะหนาจริงจานี้
ใช่ แต่จริงๆแล้วคือวาดสีคือถ้าใครมี
ทุกคนคือมันจะหนาประมาณนี้นะคะนี่คือสี่คูณสี่
อ่า อ่า
นี่
สี่คูณสี่
ประมาณนี้ถ้าห้าคูณห้าก็ประมาณน่าจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็คือจีบไม้บรรทัดมาดูดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสี่คูณสี่ได้แล้วสี่คูณสี่
นี่
อ่า
แล้วกันแล้วกันเจออีกครั้งหนึ่งนะอาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะคะทุกคนนี่อันนี้ถ่ายตอนบ่ายๆนะคะแสงแรงมากค่ะทุกคน
อ่า หรือจะหาวงกลมวงกลมที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่เซนติเมตรก็ได้ เดี๋ยวป๊าป๊าไปหยิบวงกลมมาก่อน
ระหว่างที่เราป๊าป๊าหยิบน้องปันจะบอกว่าเออทุกคนค่ะอันนี้ก็หาอุปกรณ์ไม่ได้ยากใช่ไหมคะป๊าป๊าก็ไม่ได้ยากมากนะคะเพราะว่าก็อีกอย่างมันน่ารักมากๆเลยนะบางคนอาจจะทำเป็นแบบว่าเฮ้ยรูปหน้าฮักอะไรอย่างเงี้ยรูปหน้าฮักแบบว่าแล้วก็รูปหน้าทออะไรอย่างงี้ก็ได้เลยนะคะใครแบบว่าชอบดาบพิฆาตอสูรก็เนซึโกะทันจิโร่อิเซนอิสึอิโนสุเกะนะโอเค
ใช่ ถ้าใครมีวงเวียนก็ใช้วงเวียนได้นะครับ
แล้วขอตัวไปหากันไหม
อ่ามา พอดีได้ตัวช่วย
ไข่เซอร์ไพรส์
นี่แหละ ก็มาวัดขนาดดู
ห้านาที
ก็มาวัดขนาดดูก็โอเคขนาด
แล้ว
ขนาดมันจะใหญ่กว่านิดนึง เดี๋ยวหาให้มันเล็กกว่านี้หน่อย
โอ้โห
เอาขนาดนี้ก็ได้อ่ะโอเคเอาขนาดนี้นะฮะ แต่ถ้าใครจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะแต่ป๊าป๊าเลือกเป็นวงอ่าขอเลือกเป็นวงกลมแล้วกัน
ระหว่างรอป๊าป๊าทำนะคะ
อืม
นะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือ
อ่ะได้วงกลมแล้วอุ้ย
ก็คือเนี่ย ใครจะทำงานชิ้นนี้นะ บอกว่ามันก็ทำง่ายอยู่นะ แต่ว่าใครที่แบบว่ายังไม่มีประสบการณ์นะ
อ่ะ
ก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะทุกคน
อ่าวงกลม ถึงมันจะมีเส้นไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ อ่ะเราก็ตัด
แต่ว่าเออใช่
ตามเส้น
ก็เส้นคม โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ป๊าตัดให้นะลูก
ค่ะ
อ่ะ
เราน้องก็มาตัดเองดีกว่าไหม
อ่ะได้ได้เดี๋ยวให้น้องปันตัดเดี๋ยวป๊าตัดตรงนี้ให้น้องปันได้ตัดง่าย
ตัดเป็นวงกลมใช่ไหม
ใช่ค่ะดูที่เส้นเข้มๆนะลูก
ค่ะ ถ้าป๊ามีอะไรจะบอกคุณผู้ชมไหมคะ
มีอะไรเหรอ ก็ ก็ต้องรอเนี่ยแหละเดี๋ยวรอต่อไปขั้นตอนต่อไปก็วาด วาดใบหน้าลงเส้นเส้นสารใส่ข้อมือ
ถ้าป้าค่ะน้องปันยังนึกไม่ออกเลยว่าไอ้ตรงวงกลมนี้ใช้ตรงส่วนไหนเหรอคะทุกคน
ใบหน้าไงคะ ตรงนี้จะเป็นใบหน้าที่อยู่ในวงกลมเนี่ย
อ๋อ นี่ต้องละเมียดละไมมากๆเลย มันจะได้ออกมาสวยใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
แต่นี้จะบอกว่าห้ามโดนน้ำนะคะ ถ้าถ้าโดนน้ำนะคะ เปื่อยเลย อันนี้แค่ว่าห้ามโดนน้ำเลยนะ นี่ได้แล้วค่ะ
โอเค ต่อไป เราก็จะมา บาก เราต้องมาเจาะรูนะฮะเจาะรูเป็นเอ่อเจาะรูโดยการใช้วิธีใช้กันเอ่อจะใช้คัตเตอร์ก็ได้หรือใช้กรรไกรก็ได้ กรีดเป็นร่อง สองร่อง
น้องตอนนี้น้องมันฟันกำลังดูอยู่ว่าตอนนี้คลิปวิดีโอน้องมันฟันกี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้ว
แต่ ตอนนี้ป้าใช้วิธีไม่ได้ใช้ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ใช้กรรไกร ก็คือ ก็คือจะวัดจากตรงนี้ลงมาเอ่อหนึ่งเซนติเมตร วัดจากขอบบนเนี่ยลงมา
อื
ลงมาหนึ่งเซนติเมตร
ม
แล้วก็ สองเส้นสองเส้นเนี่ย ระยะสองเส้นเนี่ย ระยะห่างสองเซนติเมตร
เดี๋ยวคลิปวิดีโอนั้นจะนานไปหรือเปล่าคะป้าป๋า
ไม่นานหรอก
อืมเอาไปถ้า ยูทูบ มันรับได้สิบห้านาที ระหว่างคุยไปกับป๊าป๊าแล้วก็คุณผู้ชมนะน้องปันก็คอแห้งมากๆเลยกินน้ำก่อน ป๊าป๊าค่ะ
อ่า
แล้วไหนบอกว่าเราจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ไงคะ เราจะต้องตัดวงกลมอีกหลายวงเหรอคะ
ไม่ใช่ก็วาดใบหน้าลงนี้ไงวาดใบหน้าตรงแถบนี้
อ๋อ น้องมันมันเข้าใจแล้ว ให้เราตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็วาดเป็นเนี่ยไอ้ตรงนี้นะคะ เป็นเล็กๆ แล้วเราก็เนี่ยเราก็เหมือนเลื่อนเลยอะเลื่อนกระดาษไปวุบแต่ว่าวุบวุบวุบอะเนี่ยเนี่ยวุบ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 เนี่ย
ใช่ นี่ทำให้ดูนี่นี่ป้าสอดให้ดู
ใช่ มันเหมือนเลื่อนแบบนี้เลยค่ะเนี่ย
นี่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  อ่ะ
อืม
เนี่ย เราก็สอดอย่างนี้ลงไป
นี่ น้องมันปันเข้าใจไหม นี่ไง แล้วก็ แล้วก็ไปอีกข้างหนึ่ง สอดด้านหลังนะคะ
เออ
ถ้าป๊าเขาไม่ใช้คัตเตอร์ น้องปันเข้าใจว่าป๊าจะทำยังไง
อืม
นี่
เนี่ย
แล้วก็เลื่อนไปวุบวุบวุบแบบนี้
เออเดี๋ยวใบหน้าเดี๋ยวใบหน้ามันจะเนี่ยมันจะประกบบนนี้
ใช่ค่ะ
อ่า นั่นแหละครับ
เข้าใจเลย ตอนแรกอะทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจที่แบบป๊าพูดตอนแรกปันก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
แต่ตอนหลังพอแบบป๊าบอมบอกว่าเนี่ย เออ เราต้อง เราต้องใช้ เราต้องเจาะกระดาษนะปันก็เข้าใจแล้วนะคะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเนี่ยต่อไปนะ ถ้าใครจะว่าเป็น เป็นกับอะไรนะจะเติมหูก็ได้เนี่ยเติมหูตรงเนี้ย เนี่ยนึกออกไหมตรงเติมหูสองข้างนี่ก็ได้เนี่ยหูเนี่ย นึกออกไหมเออมันก็จะทำให้ดู
อืมใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเป็นกระต่าย
กระต่าย น้องปันอยากทำเป็นกระต่ายอะค่ะ
เออได้เลยก็เดี๋ยวเรามาเติมหูที่หลัง
เดี๋ยวน้องมันปันจะวาดเป็นกระต่ายดีกว่านะ
โอเคไป
ทำมาวาดหูกระต่ายกันเลยค่ะทุกคน
นี่นี่พอกัน
อืม
หูกระต่ายหูกระต่าย
หูตาย หูตาย หูน้องต่ายนะคะ
เอาเอารูปทรงวงรีหน่อยไหม เออ
ต้องวาดหลายครั้งนะคะเนี่ยทุกคน
เผื่อเผื่อที่ติดด้วยนะ
ใช่
เออ
น้องปันวาดยาวขนาดนี้ต้องเผื่อที่ติดเยอะละค่ะ
อืม โอเค
นี่สวยไหมคะ ที่น้องปันพับครึ่งมาเนี่ย เพราะว่าเราจะได้ตัดนะ แล้วก็จะได้
อ๋อ
แล้วก็จะได้สองอันพร้อมกันเลย
โหเก่งมาก ขนาดเท่ากันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเก่งมากเลย
ดูฟังเสียงดิ มันขูดกับกระดาษกรอบมากๆ
เป็นกระดาษกระดาษแข็งไง แต่ถ้าเราใช้กระดาษธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่า
มันจะมีความอ่อน
มาความแคล่ โอกาสที่โอกาสที่จะขาดมันก็มีสูงขาดง่ายอ่ะ
ความแข็งแรง ใช่ค่ะ
ป๊าป๊าก็เลยเลือกใช้ที่จะใช้กระดาษแข็ง จะทนจะมีความทนทานมากกว่าเนี่ยเนี่ยยิ่งเวลาเราเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยกระดาษแข็งจะทนกว่าเยอะ เห็นไหม ถ้าเป็นกระดาษเจ็ดสิบแกรัมแปดสิบแกรัมธรรมดาผมว่า แป๊บเดียวก็ขาดละเอาไม่อยู่ ดึงไปดึงมาเงี้ยขาดแต่เนี่ยถ้าเป็นกระดาษแข็งเนี่ยสบายเลย
นี่
อืม
นี่เดี๋ยวน้องปันขอตัวไปวาดใบหน้าตรงนาฬิกาก่อนนะคะไปกัน ทุกคนค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะน้องปันวาดหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่หน้าตานะคะสีอารมณ์นั่นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะน้องปันนะคะก็จะมาระบายสีนะคะระบายนะคะก็จะมาติดหูให้น้องปันปัน ใช่ไหมครับ ป๊าป๊า
ใช่
น้องว่าปันทำเองดีกว่าขั้นตอนนี้
อืม
ดึงกลับประมาณนี้
อืม
ป๊าดึงเทปใส่ให้หน่อยค่ะ โอ้ นี่ เดี๋ยวเขาคงดูใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ติดอีกข้างหนึ่งนะคะทุกๆคน นี่ นี่นะคะ นี่น่ารักไหม
อืมน่ารักมา
แต่เราก็ต้องติดตรงนี้เราก็ต้องตัดตรงนี้นะเพราะมันมีเทปอยู่ไง เทปกั้นอะที่ว่าเราติดไป
อันนี้นี่นี่
มันเกินไงคะ
พับพับพับเอาพับเอาอ่ะ
อืม
มาเดี๋ยวป้าตัดให้
นี่เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเลยนะคะทุกคน ก็จะมีหน้าโกรธหน้าดีใจแล้วก็ มีความสุขกับหิวแล้วก็ร้องไห้
โชว์โชว์ด้วยโชว์เพื่อนเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็น
นี่อันนี้คือ
เออ
ร้องไห้เสียใจนะคะอันนี้ก็คือหิวอันนี้นะคะก็คือ
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆนิ่งๆเออ
อารมณ์ดีกับดีใจรวมอยู่ในอันเดียวกันนะคะอันนี้คือโกรธมากๆเห็นไหมคะตาลุก เป็นไฟเลย
โอ้วาดรูปเก่งนะเนี่ยป้าอ่ะ อ่ะต่อไปก็เดี๋ยวมาระบายสีกันนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวมาเจอผลงาน อันต่อไป
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะ